สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ สั่งบอนสีทางออนไลน์มานะคะ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะสภาพเขาแย่ลงนะคะ มีสภาพแบบนี้กันไหมจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเพื่อนนะคะ สั่งออนไลน์เยอะมากนะคะ แล้วก็เธอก็ไปทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเนาะ ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คือเวลาเราสั่งทางออนไลน์มาเราก็ไม่รู้นะว่าต้นเขาแข็งแรงไหมมีหัวไหมนะคะ รากเขาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็การให้ปุ๋ยมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ คือเราเร่งเขามากส่วนมากใช่ไหมคะคุณผู้ชมจะชอบอยากให้เขาแบบโตเร็วๆสวยไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใส่ปุ๋ยเยอะมากเกินไปค่ะคุณผู้ชม อันนี้เพื่อนใส่ปุ๋ยมากเกินไปก็เลยมีสภาพแบบนี้นะคะ ไม่ได้สวยไม่ได้โตเร็วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าให้มากเกินความจำเป็น ก็ทำให้พืชใบเหลือง รากเน่า ใบไหม้ได้นะคะ อย่าปล่อยไว้วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาแก้ไขปัญหานี้ แบบง่ายๆนะคะ ให้รีบทำรอดแน่นอน 100% แต่ถ้าปล่อยไว้ตายชัวร์ 100% ค่ะทำยังไงบ้างวิธีไหน คุณผู้ชมทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยจ้า ทุกคนเห็นบอนสีในกระถางนี้ไหมคะ ใบเหลืองนะคะ แล้วก็ต้นเล็กมากๆเลยนะคะ สภาพเหมือนแบบแย่มากๆ เขามีสาเหตุค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะเนี่ยสภาพเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรวยล้นฟ้า แต่อันนี้แม่จิ๋มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร ที่ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สั่งมาเองค่ะ ไม่ได้เลี้ยงเองด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่ สภาพเหมือนกันเลย คือเพื่อนให้มานะคะ เพื่อนชอบเลี้ยง ชอบสั่งทางออนไลน์ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่านะคะ พอได้มาปุ๊บนะคะ ครั้งแรกก็สวยดีอยู่หรอก แต่ส่วนมากถ้าเราสั่งทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้มาแบบต้นเล็กใช่ไหมคะ แล้วเธอเร่งไงคะเร่งให้แบบว่าอยากโตเร็วๆแม่จิ๋มก็คิดว่าคุณผู้ชมก็ต้องเป็นแหละนะคะ อยากจะให้สวยไวๆจังเลยค่ะแม่จิ๋มทำไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สูตรปุ๋ยมันเยอะมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็โหมใส่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แต่จริงๆแล้วต้นไม้เล็กๆยังไม่แข็งแรงเนี่ยเรายังไม่ควรให้ปุ๋ยเขามากเกินไปนะคะ นี่คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ถ้าให้มากเกินความจำเป็น เขาได้รับมากเกินไป เขาก็จะใบเหลืองแทะแกนแล้วก็รากเน่าใบไหม้ได้นะคะเขาจะมีสภาพแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รดน้ำมากเกินไปไหมหรือว่าให้ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ย ในดินอาจจะเกิดความชื้นมากก็เกิดเชื้อรานะคะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเร่งเขามาก การเลี้ยงต้นไม้ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตามอายุของเขานั่นแหละนะคะบำรุงเขาได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็สวยเองค่ะ ถ้าเราไปเร่งเขามากก็จะเจอสภาพแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรามีวิธีแก้ไขนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไปเนาะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ไปดูกันว่าแม่จิ๋มทำยังไงใช้อะไรบ้างเนาะไม่ยากค่ะ ไปต้นไม้ของเราก็จะกลับมาสวยเจริญเติบโตงอกงามดี เหมือนเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมก็ได้จ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่มือใหม่นะคะ ก็นี่เลยนะคะ มีดินค่ะ ดินเราก็ไปซื้อดินถุงได้ที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูหมักนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ดินสำหรับเพาะนะคะ คุณผู้ชม แต่นี่คือแม่จิ๋มผสมดินเองเนาะในสูตรดินมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีดินร่วน2ส่วนนะคะ มีใบมะขามนะคะ แห้งผุๆนะคะ อีก1ส่วน ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ1ส่วนค่ะ จะเป็นขุยมะพร้าวหรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ควรที่จะหมักก่อนด้วยน้ำ EM หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าล้างน้ำเยอะๆนะคะ ให้น้ำเขาใสเลยนะคะ ค่อยนำมาใช้ค่ะ เพราะว่าในกาบมะพร้าวสับเขาจะมีสารแทนนินค่ะ จะทำให้พืชของเรานะคะ ใบเหลืองนะคะถ้าสะสมมากๆนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็แคะแกนไม่โตนั่นเองค่ะ แก้วพลาสติกแบบนี้คุณผู้ชมเก็บไว้นะคะ มีประโยชน์ค่ะ แม่จิ๋มจะใช้มาทำอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะคะ ก็จะมีแก้วนี่แหละนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ถุงพลาสติกได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นขวด พลาสติกขวดน้ำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้ใหญ่หน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำปูนแดงกินหมากนะคะ น้ำปูนใสนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็ทำง่ายมากเลย ใช้น้ำ1ลิตรนะคะ กับปูนแดงกินหมากค่ะ1ช้อนโต๊ะละลายก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้1วันหรือ1คืนค่ะ เขาก็จะเกิดการตกตะกอนในน้ำใสๆแบบนี้ เราก็ใช้น้ำใสๆแบบนี้แหละนะคะ มาช่วยกระตุ้นรากกำจัดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ช่วยกระตุ้นการ แทงหน่อแทงใบใหม่เร็วมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็มาลื้อกระถางกันเลยจ้าว่าน้องมีอาการยังไงบ้างนะคะ เอามาล้างทำความสะอาดให้หมดเลย แล้วก็นำไปแช่น้ำปูนแดงค่ะ เนี่ยค่ะมีรากอยู่นะคะ คุณผู้ชม มีหัวด้วยนะคะอุ้ยอย่างเงี้ยรับรอด 100% จ้า เลยค่ะคุณผู้ชมล้างแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราใช้สายยางฉีดเนาะอาจจะแรงไปเพราะว่าต้นเขาเล็กมาก ว้าวหัวใหญ่อยู่นะคะ คุณผู้ชมนี่ว้าวมีสิทธิ์รอด แต่ถ้าปล่อยไว้นะคะ ก็อาการแย่แน่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย กิ่งตรงนี้เน่าแล้วนะคะ นี่ออกเลยนี่ อันไหนที่รากเน่ามีรากเน่าด้วยเนี่ยค่ะ เด็ดออกเลยนะคะ โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหัวใหญ่อยู่นะคะนี่ ทุกต้นทุกกระถางมีหัวหมดเลยค่ะคุณผู้ชมดูซิอันหูนี้หัวยิ่งใหญ่นะคะเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชมว้าวหัวใหญ่นะ อันนี้ยิ่งหัวใหญ่เลยแต่ว่ารากเริ่มที่จะ หดหายนะคะไม่มีละมีรากเน่าด้วยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันนะคะหลังจากที่ นำออกมาแล้ว ส่วนไหนที่เน่านะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยเปลือกเขาเริ่มร่อนออกแล้วเนี่ยค่ะ ให้เอาออกเลยนะคะ นี่แหละคือสาเหตุทำให้เขาไม่โตแคระแกรนนะคะหรืออาจถึงตายได้ นั่นก็คือรากเน่าค่ะคุณผู้ชมนี่ ใบเขาก็จะเหลือง ไม่ไหม้แบบนี้แหละนะคะ ไม่ต้องกลัวจ้าเราเจอสาเหตุละ เราก็มาฟื้นฟูเนาะเดี๋ยวเขาก็โตค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูขั้นต่อไปกันเลยจ้า หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยทำความสะอาดคุณผู้ชมเตรียมน้ำนะคะใส่ภาชนะค่ะตามด้วยน้ำปูนแดงที่ตกตะกอนแล้วนะคะเทลงไปเลยกะกะเอาจ้ะ แล้วก็นำบอนสีที่เราทำความสะอาดเนาะลงแช่เลย แช่ทั้งใบทั้งหัวนี่นะคะเพราะน้องเขายังเล็กอยู่โอเค ประมาณสัก5 นาทีค่ะ ช่วงที่เรารอนะคะคุณผู้ชมเราก็มานำดินใส่กระถางไว้รอเลยค่ะเอาสับนะคะลองก้นกระถางก่อนเลย มีถ่านก็ใช้ถ่านนะคะหรือว่าจะเป็นเศษใบไม้ผุๆก็ได้นะคะรองก้นกระถางได้หมดนะคะพอย่อยสลายเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยดีอีกค่ะคุณผู้ชม น้ำดินใส่เลยจ้ะ กระถางเล็กหน่อยนะคะไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่านี้เราฟื้นฟูเขาก่อน พอเขาเริ่มที่จะโตขึ้นมาหน่อยเราค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำที่เราแช่ไว้เมื่อสักครู่ที่ผสมปูนแดงคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะ นำมาลดลงไปเลยค่ะ โหเล็กมากเลยค่ะคุณผู้ชมฟื้นฟูหนักพอสมควร รดน้ำตามนะคะเขาจะได้แบบว่าติดเร็วๆกระตุ้นรากทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นด้วยนี่เลยจ้ะ เติมวิตามิน B3 B5 B6 12 ให้นิดนึง1ฝานะคะไม่ต้องเต็มดี ต่อไปใช้แก้วพลาสติกนะคะ ครอบลงไปเลยค่ะ กดลงไปนิดนึง เป็นการอบค่ะป้องกันศัตรูพืชต่างๆนะคะแล้วก็รักษาอุณหภูมิด้านในนะคะให้คงที่ เขาจะได้โตเร็วฟื้นตัวเร็วนะคะแข็งแรงค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมนำไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะอย่าเพิ่งนำออกแดดค่ะจนกว่าดูแล้วเขาสดชื่นแล้วก็แข็งแรงนะคะค่อยนำออกมาเจอแดดรำไรแบบนี้ แม่จิ๋มก็จะนำมาวางไว้ตามกระถางต้นไม้แบบนี้ค่ะนี่ เขาจะได้ ความชื้นนะคะที่พอเหมาะนะคะไม่ร้อนจัดมากเกินไปโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะคุณผู้ชม หาที่วางให้เหมาะสมนะคะ แล้วเขาจะฟื้นตัวเร็วสวยงามค่ะเวลารดน้ำคุณผู้ชมก็รดได้ปกติเลยนะคะแล้วรดน้ำต้นใหญ่ก็จะโดนเขาด้วยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้าคุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยนะคะต้นไม้ของเราก็จะกลับมาเจริญงอกงามดีโตเร็วค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะให้คุณผู้ชมได้แก้ไขปัญหาบอนสีของเรานะคะที่ทรุดโทรมนะคะทิ้งใบเริ่มที่จะทิ้งใบละเริ่มที่จะไม่สวยไม่งามแล้วนะคะนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยค่ะก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆที่แม่จิ๋มได้แนะนำวันนี้ให้คุณผู้ชมได้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับบอนสีที่เริ่มที่จะทิ้งใบนะคะทรุดโทรมไม่สวยไม่งามค่ะ เป็นการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะกลับมาโตเร็วสวยงามให้เราได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าต้นไม้คุณผู้ชมมีอาการแบบนี้ให้รีบแก้ไขทันทีด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม เราก็จะได้ต้นไม้นะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ หรือสวยกว่าเดิมด้วย ถ้าไม่รีบทำนะคะ เราก็จะเสียต้นไม้ต้นนั้นไปค่ะ เสียดายนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ